สวัสดีครับแนวทางดวงวันนี้มาดูดวงอนาคตโดยรวมของแต่ละวันมีดังนี้ครับ อนาคตโดยรวมท่านที่เกิดวัน อาทิตย์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมอนาคตของวัน วันนี้จะเป็นวันที่คุณมีพลังงานและความกระตือรือร้นสูงมากจิตใจแจ่มใสมองโลกในแง่ดีและมีความมั่นใจในตัวเองอย่างเต็มเปี่ยมคุณจะรู้สึกถึงความต้องการที่จะเป็นผู้นำหรือเป็นจุดสนใจในสถานการณ์ต่างๆและมีแรงขับเคลื่อนที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหรือแสวงหาประสบการณ์ที่ไม่เคยลองมาก่อน การโคจรของดวงดาวและผลกระทบเชิงลึก ดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวการที่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ย่อมส่งเสริมพลังของดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวประจำตัวของคุณโดยตรงทำให้คุณมีความโดดเด่นมีความเป็นผู้นำและมีออร่าที่ดึงดูดผู้คนรอบข้างคุณจะมีความชัดเจนในความคิดและเป้าหมายมากขึ้นกล้าที่จะแสดงออกและตัดสินใจอย่างเด็ดขาด พระจันทร์ในราศีธนูการโคจรของพระจันทร์ในราศีธนูซึ่งเป็นราศีแห่งการเดินทางการศึกษาปรัชญาและความอิสระจะส่งเสริมให้จิตใจของคุณเปิดกว้างต้องการแสวงหาความรู้ใหม่ๆการเดินทางไกลหรือการผจญภัยคุณอาจรู้สึกอยากหลุดพ้นจากกรอบเดิมๆและมองหาโอกาสในการขยายขอบเขตชีวิตให้กว้างขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ภาษาใหม่การวางแผนการเดินทางในอนาคตหรือการศึกษาศาสตร์แขนงใหม่ๆที่ไม่เคยสนใจมาก่อน ธาตุไฟ ทั้งดาวอาทิตย์และราศีธนูเป็นธาตุไฟทั้งคู่การรวมกันนี้จะยิ่งเพิ่มพลังงานแห่งความกระตือรือร้นความคิดริเริ่มและความมุ่งมั่นให้แก่คุณอย่างมหาศาลคุณจะมีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายและมีแรงบันดาลใจที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง สรุปอนาคตโดยรวมของวัน สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันที่เต็มไปด้วยโอกาสและการเปลี่ยนแปลงที่ดีคุณจะรู้สึกถึงพลังบวกที่กระตุ้นให้คุณกล้าคิดกล้าทำและกล้าตัดสินใจเป็นวันที่ดีเยี่ยมสำหรับการ เริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหม่งานอดิเรกใหม่หรือแม้กระทั่งการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆการเดินทางหากมีโอกาสการเดินทางเพื่อแสวงหาประสบการณ์หรือความรู้จะนำพาโชคลาภและมุมมองใหม่ๆมาให้การเรียนรู้ศึกษาต่อเป็นช่วงเวลาที่สมองเปิดรับสิ่งใหม่ๆได้ดีเยี่ยมการศึกษาต่อหรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆจะให้ผลดี การแสดงความเป็นผู้นำ คุณจะมีความสามารถในการดึงดูดผู้คนและนำพาพวกเขาไปสู่เป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพการแก้ไขปัญหาปัญหาที่เคยติดขัดจะได้รับการคลี่คลายด้วยไหวพริบและความมั่นใจของคุณ ข้อควรระวัง แม้จะเป็นวันที่มีพลังงานดีเยี่ยมแต่ด้วยพลังธาตุไฟที่รุนแรงก็ควรระมัดระวังเรื่องของความใจร้อนหรือการตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่นควรใช้สติพิจารณาให้รอบคอบก่อนลงมือทำสิ่งสำคัญเพื่อให้พลังงานที่ดีนี้ส่งผลในเชิงบวกอย่างเต็มที่ โดยรวมแล้ววันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันที่นำพาโอกาสความก้าวหน้า และประสบการณ์ใหม่ๆมาสู่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์อย่างแน่นอนครับ ขอให้คุณใช้พลังงานในวันนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และสนุกกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร อนาคตโดยรวมท่านที่เกิดวัน จันทร์ ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมอนาคตของวัน วันนี้จะเป็นวันที่คุณอาจมีความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนและอ่อนไหวกว่าปกติคุณจะใส่ใจกับความรู้สึกของผู้คนรอบข้างมากขึ้นและอาจมีแนวโน้มที่จะมองหาความสุขทางใจหรือการผ่อนคลายจิตใจ แต่ในขณะเดียวกันพลังจากราศีธนูจะกระตุ้นให้คุณอยากออกไปแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆ หรือเรียนรู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อนเป็นวันที่เหมาะกับการจัดการเรื่องส่วนตัวการดูแลจิตใจและการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น การโคจรของดวงดาวและผลกระทบเชิงลึก ดาวจันทร์ ดาวประจำตัว การที่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ตามปฏิทินสุริยคติไทยอาจทำให้พลังของดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณไม่ได้โดดเด่นเท่าที่ควรเมื่อเทียบกับวันจันทร์ปกติอย่างไรก็ตามดาวจันทร์ยังคงเป็นดาวที่ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกและจิตใจของคุณทำให้คุณมีความอ่อนโยนเห็นอกเห็นใจผู้อื่นและมีความผูกพันกับครอบครัวและผู้ใกล้ชิด พระจันทร์ในราศีธนู การโคจรของพระจันทร์ในราศีธนูซึ่งเป็นราศีแห่งการเดินทางการศึกษาปรัชญาและความอิสระจะส่งผลต่ออารมณ์และความคิดของคุณทำให้คุณอาจรู้สึกอยากออกไปผจญภัยทางความคิดหรืออสวงหาความรู้ใหม่ๆที่จะช่วยให้คุณมองเห็นโลกกว้างขึ้นคุณอาจรู้สึกอยากเดินทางท่องเที่ยวหรือเรียนรู้ภาษาวัฒนธรรมใหม่ๆที่แตกต่างจากเดิม ธาตุน้ำผสมธาตุไฟ ดาวจันทร์เป็นธาตุน้ำส่วนราศีธนูเป็นธาตุไฟการรวมกันนี้อาจทำให้เกิดความรู้สึกที่ผสมผสานกันบางครั้งอาจรู้สึกอ่อนไหวและต้องการความสงบแต่บางครั้งก็มีแรงกระตุ้นอยากออกไปทำอะไรใหม่ๆหรือแสวงหาความรู้ทำให้คุณอาจมีความคิดที่ค่อนข้างหลากหลายและผันผวนเล็กน้อยในวันนี้ สรุปอนาคตโดยรวมของวัน สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันที่คุณได้เรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์ใหม่ๆ คุณจะมีความสามารถในการปรับตัวและแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเป็นวันที่ดีเยี่ยมสำหรับการ การเรียนรู้และพัฒนาตนเอง การศึกษาต่อหรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารหรือภาษาต่างประเทศจะให้ผลดี การเดินทางหรือวางแผนเดินทาง หากมีโอกาสการเดินทางเพื่อผ่อนคลายหรือแสวงหาแรงบันดาลใจจะช่วยชาร์จพลังงานให้คุณ การจัดการเรื่องส่วนตัว เป็นช่วงเวลาที่ดีในการจัดการเรื่องราวในบ้านครอบครัวหรือทรัพย์สินส่วนตัวให้เป็นระเบียบ การสร้างความสัมพันธ์ คุณจะมีความสามารถในการสร้างมิตรภาพที่ดีและการสื่อสารกับผู้อื่นอย่างเข้าอกเข้าใจ การดูแลสุขภาพจิตใจ ควรหาเวลาพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายจิตใจเพื่อรักษาสมดุลทางอารมณ์ ข้อควรระวัง เนื่องจากอิทธิพลของพระจันทร์คุณอาจมีความรู้สึกที่แปรปรวนหรืออ่อนไหวได้ง่าย ควรระมัดระวังเรื่องการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ หรือการวิตกกังวลในสิ่งเล็กน้อยการทำสมาธิ หรือการทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย จะช่วยให้คุณควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น และควรระวังการใช้จ่ายตามอารมณ์ โดยเฉพาะสิ่งของที่เกี่ยวกับความบันเทิงหรือการเดินทาง โดยรวมแล้ววันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันที่นำพาประสบการณ์ใหม่ๆและการพัฒนาตนเองมาสู่ผู้ที่เกิดวันจันทร์อย่างแน่นอนครับ ขอให้คุณใช้พลังงานในวันนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และรักษาสมดุลของจิตใจให้ดีนะครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร อนาคตโดยรวมท่านที่เกิดวัน อังคาร ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมอนาคตของวัน วันนี้จะเป็นวันที่คุณมีพลังงานทางกายและใจสูงมาก มีความกล้าหาญที่จะตัดสินใจและลงมือทำในสิ่งที่ตั้งใจไว้คุณจะรู้สึกถึงความต้องการที่จะเอาชนะอุปสรรคและพิสูจน์ความสามารถของตนเองเป็นวันที่เหมาะกับการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆการแข่งขันหรือการแก้ไขปัญหาที่ต้องใช้ความเด็ดขาดการโคจรของดวงดาวและผลกระทบเชิงลึก ดาวอังคาร ดาวประจำตัว แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันอาทิตย์ ตามปฏิทินสุริยคติไทย แต่พลังของดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณยังคงส่งผลอย่างชัดเจน ทำให้คุณมีความกระตือรือร้น มีความกล้าหาญ มีไหวพริบในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และมีพลังในการแข่งขันสูง คุณจะมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้เป้าหมายที่วางไว้สำเร็จลุล่วง พระจันทร์ในราศีธนู การโคจรของพระจันทร์ในราศีธนูซึ่งเป็นราศีแห่งการเดินทางการศึกษาปรัชญาและความอิสระจะส่งเสริมให้คุณมีแนวคิดที่เปิดกว้างกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆและอยากแสวงหาประสบการณ์ที่แตกต่างคุณอาจรู้สึกอยากเดินทางท่องเที่ยวเพื่อผจญภัยหรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆที่จะช่วยเพิ่มพูนความสามารถ ธาตุไฟ ดาวอังคารเป็นธาตุลมแต่มีลักษณะร้อนแรงเหมือนไฟส่วนราศีธนูเป็นธาตุไฟการรวมกันของพลังงานเหล่านี้จะยิ่งเพิ่มความร้อนแรงความกระตือรือร้นและความมุ่งมั่นให้แก่คุณอย่างมหาศาลคุณจะมีความกระตือรือร้นที่จะลงมือทำสิ่งต่างๆอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด สรุปอนาคตโดยรวมของวัน สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันที่เต็มไปด้วยพลังงานและความท้าทายคุณจะได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถและพิสูจน์ตัวเองเป็นวันที่ดีเยี่ยมสำหรับการ การลงมือทำเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการเริ่มต้นโปรเจกต์ที่ต้องใช้ความกล้าหาญหรือการตัดสินใจที่เฉียบขาด การแข่งขันเจรจา หากมีเรื่องที่ต้องแข่งขันหรือเจรจาต่อรอง คุณจะมีไหวพริบและพลังในการเอาชนะ การเดินทางเพื่อธุรกิจหรือการเรียนรู้ การเดินทางในวันนี้จะนำพาโอกาสหรือประสบการณ์ใหม่ๆมาให้ การแก้ไขปัญหา ปัญหาที่เคยติดขัดจะได้รับการคลี่คลายด้วยความเด็ดขาดและความมุ่งมั่นของคุณ การออกกำลังกาย กิจกรรมกลางแจ้ง การใช้พลังงานในกิจกรรมทางกายจะช่วยระบายพลังงานส่วนเกิน และทำให้คุณรู้สึกสดชื่น ข้อควรระวัง เนื่องจากพลังงานที่ร้อนแรงและมุ่งมั่นควรระมัดระวังเรื่องของความใจร้อนการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ หรือการปะทะคารมกับผู้อื่นการควบคุมอารมณ์ และใช้ความสุขุมรอบคอบจะช่วยให้คุณใช้พลังงานในวันนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และควรระวังการบาดเจ็บเล็กน้อยจากการทำกิจกรรมที่ใช้แรงมาก โดยรวมแล้ววันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันที่นำพาความสำเร็จและความก้าวหน้ามาสู่ผู้ที่เกิดวันอังคารอย่างแน่นอนครับ ขอให้คุณใช้พลังงานในวันนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และประสบความสำเร็จในทุกๆด้านครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร อนาคตโดยรวมท่านที่เกิดวัน พุธที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมอนาคตของวัน วันนี้จะเป็นวันที่คุณมีพลังในการสื่อสารการเรียนรู้และการปรับตัวสูงมาก คุณจะรู้สึกอยากพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแสวงหาข้อมูลใหม่ๆ เพื่อพัฒนาตนเองเป็นวันที่เหมาะกับการเจรจาการนำเสนอผลงานการเรียนรู้เพิ่มเติม หรือการเดินทางเพื่อแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆ การโคจรของดวงดาวและผลกระทบเชิงลึก ดาวพุธ ดาวประจำตัว แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันอาทิตย์ ตามปฏิทินสุริยคติไทย แต่พลังของดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณยังคงส่งผลอย่างชัดเจน ทำให้คุณมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์การสื่อสารอย่างมีเหตุผลมีไหวพริบ และสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ดี คุณจะมีความคล่องตัวในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และสามารถจัดการข้อมูลจำนวนมากได้อย่างมีประสิทธิภาพ พระจันทร์ในราศีธนู การโคจรของพระจันทร์ในราศีธนูซึ่งเป็นราศีแห่งการเดินทางการศึกษาปรัชญา และความอิสระจะส่งเสริมให้จิตใจของคุณเปิดกว้างอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยลองการเดินทางเพื่อแสวงหาประสบการณ์ หรือการแลกเปลี่ยนความรู้กับผู้คนต่างถิ่นจะนำพาโอกาสที่ดีมาให้คุณอาจรู้สึกมีแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาตนเองในด้านต่างๆ ธาตุดินผสมธาตุไฟ ดาวพุธเป็นธาตุดิน และมีคุณสมบัติของธาตุลม การเคลื่อนไหวส่วนราศีธนูเป็นธาตุไฟการรวมกันนี้จะทำให้คุณมีความสมดุลระหว่างความคิดที่เป็นเหตุเป็นผล ธาตุดิน กับความกระตือรือร้นและแรงบันดาลใจ ธาตุไฟ ทำให้คุณสามารถนำความรู้และข้อมูลที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็ว สรุปอนาคตโดยรวมของวัน สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันที่เต็มไปด้วยโอกาสในการเรียนรู้การสื่อสารและการพัฒนาตนเองคุณจะได้รับความสำเร็จจากความสามารถในการปรับตัวและไหวพริบของคุณเป็นวันที่ดีเยี่ยมสำหรับการ การสื่อสารและเจรจา เหมาะกับการนำเสนอผลงานประชุมหรือการติดต่อประสานงานกับผู้คนคุณจะสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นได้ง่ายขึ้น การเรียนรู้และพัฒนาตนเอง การเข้าอบรมสัมมนาการอ่านหนังสือหรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆจะให้ผลดีอย่างยิ่ง การเดินทางเพื่อธุรกิจหรือการศึกษา การเดินทางในวันนี้จะนำพาประสบการณ์ใหม่ๆหรือโอกาสที่ดีมาให้ การแก้ไขปัญหา คุณจะสามารถใช้ไหวพริบและความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างราบรื่น การวางแผน เหมาะกับการวางแผนระยะสั้นและระยะยาว โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาหรือการทำงาน ข้อควรระวัง แม้จะเป็นวันที่มีพลังงานที่ดีในการสื่อสาร แต่ก็ควรระมัดระวังเรื่องการพูดจาที่ตรงไปตรงมาจนเกินไป หรือการรับฟังข้อมูลที่ยังไม่ได้รับการยืนยัน ควรตรวจสอบข้อมูลให้รอบคอบก่อนที่จะนำไปใช้หรือบอกต่อนอกจากนี้ การใช้ความคิดมากเกินไปอาจทำให้รู้สึกเหนื่อยล้า ควรหาเวลาพักผ่อนสมองบ้าง โดยรวมแล้ววันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันที่นำพาโอกาสที่ดีในด้านการสื่อสารความรู้ และการพัฒนาตนเองมาสู่ผู้ที่เกิดวันพุธอย่างแน่นอนครับ ขอให้คุณใช้พลังงานในวันนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และประสบความสำเร็จในทุกๆด้านครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร อนาคตโดยรวมท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมอนาคตของวัน วันนี้จะเป็นวันที่คุณมีจิตใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตามองโลกในแง่ดี และมีสติปัญญาเฉียบแหลมคุณจะรู้สึกถึงความต้องการที่จะแสวงหาความรู้ทางปัญญาการเดินทางเพื่อการเรียนรู้หรือการขยายขอบเขตของชีวิตให้กว้างขวางและมั่นคงยิ่งขึ้นเป็นวันที่เหมาะกับการเริ่มต้นโครงการที่ต้องใช้ความคิดการให้คำปรึกษาการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและการมองหาโอกาสในการเติบโตในระยะยาว การโคจรของดวงดาวและผลกระทบเชิงลึก ดาวพฤหัสบดี ดาวประจำตัวเศร้าแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันอาทิตย์ตามปฏิทินสุริยคติไทย แต่พลังของดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณยังคงส่งผลอย่างเด่นชัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพระจันทร์ที่ส่งผลต่อจิตใจและอารมณ์โคจรอยู่ในราศีธนูซึ่งเป็นบ้านของดาวพฤหัสบดีเองสิ่งนี้จะยิ่งเสริมให้คุณมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมีความยุติธรรมมีความสามารถในการให้คำปรึกษาและได้รับความเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่คุณจะมีความรอบรู้และสามารถมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น พระจันทร์ในราศีธนู การที่พระจันทร์โคจรอยู่ในราศีธนู ซึ่งเป็นราศีแห่งการเดินทางการศึกษาปรัชญาและความอิสระ และเป็นเรือนเกษตรของดาวพฤหัสบดี จะส่งเสริมให้จิตใจของคุณกระตือรื้นในการแสวงหาความรู้ใหม่ๆ การเดินทางไกลหรือการผจญภัย ทางความคิดคุณอาจรู้สึกอยากเรียนรู้ภาษาใหม่ วัฒนธรรมที่แตกต่าง หรือศึกษาธรรมะ และปรัชญาชีวิตให้ลึกซึ้งขึ้นสิ่งเหล่านี้จะช่วยเพิ่มพูนปัญญาและประสบการณ์ให้แก่คุณอย่างมาก ธาตุไฟ ทั้งราศีธนูและดาวพฤหัสบดีนั้นสัมพันธ์กับธาตุไฟการรวมกันนี้จะยิ่งเพิ่มพลังแห่งความกระตือรือร้นความคิดริเริ่มและความมุ่งมั่นให้แก่คุณอย่างมหาศาลคุณจะมีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายและมีแรงบันดาลใจที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งพร้อมที่จะแบ่งปันความรู้และประสบการณ์กับผู้อื่น สรุปอนาคตโดยรวมของวัน สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันที่เต็มไปด้วยโอกาสอันดีความก้าวหน้าทางสติปัญญาและการขยายตัวในด้านต่างๆคุณจะได้รับความสำเร็จจากวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและความเมตตาของคุณเป็นวันที่ดีเยี่ยมสำหรับการ การศึกษาและพัฒนาตนเองเหมาะกับการเรียนรู้เพิ่มเติมการศึกษาต่อหรือการแสวงหาความรู้ใหม่ๆจะช่วยเปิดโลกทัศน์และนำพาโอกาสที่ดีมาให้การเดินทาง หากมีโอกาสการเดินทางเพื่อแสวงหาประสบการณ์หรือความรู้จะนำพาโชคลาภและมุมมองใหม่ๆมาให้การให้คำปรึกษาการสอนคุณจะมีความสามารถในการถ่ายทอดความรู้และให้คำปรึกษาแก่ผู้อื่นได้ดีได้รับความเคารพและเชื่อถือ การลงทุนและการขยายกิจการเป็นช่วงเวลาที่ดีในการพิจารณาการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอสังหาริมทรัพย์หรือการขยายขอบเขตธุรกิจการสร้างบุญกุศลการทำบุญการช่วยเหลือผู้อื่นหรือการปฏิบัติธรรมจะส่งเสริมดวงชะตาของคุณให้เจิดจรัสยิ่งขึ้น ข้อควรระวัง แม้จะเป็นวันที่มีพลังงานดีเยี่ยมแต่ด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่ส่งเสริมความสมบูรณ์พูนสุขอาจทำให้คุณเผลอใจไปกับการรับประทานอาหารที่มากเกินไปหรือการใช้จ่ายเพื่อความสุขสบายที่ฟุ่มเฟือยควรใช้สติและปัญญาในการตัดสินใจเพื่อรักษาสมดุลในชีวิตและใช้โอกาสที่ดีนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยรวมแล้ววันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันที่นำพาความสำเร็จความก้าวหน้าและการขยายตัวในทุกด้านมาสู่ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีอย่างแน่นอนครับขอให้คุณใช้พลังงานในวันนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและพบเจอแต่สิ่งดีๆครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร อนาคตโดยรวมท่านที่เกิดวัน ศุกร์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมอนาคตของวัน วันนี้จะเป็นวันที่คุณมีจิตใจที่เบิกบานอ่อนโยนและมองโลกในแง่ดี คุณจะรู้สึกอยากทำกิจกรรมที่สร้างความสุขความบันเทิงให้กับตนเองและผู้อื่น อาจมีเรื่องราวเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์การเข้าสังคม หรือการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นวันที่เหมาะกับการสร้างสรรค์ความสัมพันธ์ที่ดีการแสวงหาความสวยงาม และการเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ การโคจรของดวงดาวและผลกระทบเชิงลึก ดาวศุกร์ ดาวประจำตัว แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันอาทิตย์ ตามปฏิทินสุริยคติไทย แต่พลังของดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณยังคงส่งผลอย่างเด่นชัด ทำให้คุณมีเสน่ห์ดึงดูดใจ มีรสนิยมที่ดีรักความสวยงามศิลปะ และความบันเทิง คุณจะมีความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น และมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง พระจันทร์ในราศีธนู การโคจรของพระจันทร์ในราศีธนูซึ่งเป็นราศีแห่งการเดินทางการศึกษาปรัชญาและความอิสระจะส่งเสริมให้จิตใจของคุณเปิดกว้างอยากออกไปผจญภัยทางความคิดหรือแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นคุณอาจรู้สึกอยากเดินทางท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมทางสังคมที่แปลกใหม่เพื่อเปิดโลกทัศน์และเติมเต็มชีวิตชีวา ธาตุน้ำผสมธาตุไฟ ดาวศุกร์เป็นธาตุน้ำแต่มีคุณสมบัติที่เกี่ยวข้องกับความรื่นรมและความงามส่วนราศีธนูเป็นธาตุไฟการรวมกันนี้จะทำให้คุณมีความสมดุลระหว่างความอ่อนโยนการเข้าอกเข้าใจผู้อื่นธาตุน้ำกับความกระตือรือร้นและแรงบันดาลใจธาตุไฟทำให้คุณสามารถแสดงออกถึงเสน่ห์และความคิดสร้างสรรค์ได้อย่างอิสระและน่าดึงดูด สรุปอนาคตโดยรวมของวัน สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันที่เต็มไปด้วยโอกาสในการสร้างความสุขความสัมพันธ์ที่ดีและการแสวงหาประสบการณ์ที่น่ารื่นรมคุณจะได้รับความสำเร็จจากเสน่ห์และความสามารถในการเข้าสังคมของคุณเป็นวันที่ดีเยี่ยมสำหรับการ ความสัมพันธ์และความรักเหมาะกับการสานสัมพันธ์ทำความรู้จักผู้คนใหม่ๆหรือกระชับความสัมพันธ์กับคนรักให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นคนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจ การเข้าสังคมและการสร้างเครือข่ายการเข้าร่วมงานเลี้ยงกิจกรรมทางสังคมหรือการพบปะผู้คนจะนำพาโอกาสที่ดีมาให้การเดินทางเพื่อพักผ่อนท่องเที่ยวหากมีโอกาสการเดินทางเพื่อผ่อนคลายหรือแสวงหาแรงบันดาลใจจะช่วยเติมพลังชีวิตให้คุณ การสร้างสรรค์และศิลปะเหมาะกับการทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับศิลปะความงามแฟชั่นหรือการแสดงออกทางความคิดสร้างสรรค์ การปรนเปรอความสุขให้ตนเอง การดูแลตัวเองซื้อของสวยงามหรือทำสปาจะช่วยให้คุณรู้สึกสดชื่นและผ่อนคลาย ข้อควรระวัง แม้จะเป็นวันที่มีพลังงานแห่งความสุขและความรื่นรมแต่ก็ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเพื่อความบันเทิงหรือการซื้อของที่ไม่จำเป็นมากเกินไปเพราะอาจทำให้งบประมาณบานปลายได้นอกจากนี้ควรระวังการตัดสินใจที่ใช้อารมณ์มากเกินไปควรพิจารณาเรื่องราวต่างๆอย่างรอบคอบก่อนที่จะลงมือทำโดยรวมแล้ววันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันที่นำพาความสุขความรักและประสบการณ์ที่น่ารื่นรมมาสู่ผู้ที่เกิดวันศุกร์อย่างแน่นอนครับขอให้คุณใช้พลังงานในวันนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและสนุกกับทุกช่วงเวลาที่เข้ามาครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร อนาคตโดยรวมท่านที่เกิดวัน เสาร์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมอนาคตของวัน วันนี้จะเป็นวันที่คุณมีพลังในการทำงานหนักความอดทนและความมุ่งมั่นสูงมากคุณจะรู้สึกอยากจัดการเรื่องราวที่ค้างคาหรือวางแผนสำหรับอนาคตในระยะยาวเป็นวันที่เหมาะกับการจัดการเรื่องการเงินการลงทุนการสร้างหลักฐานหรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่จะเป็นประโยชน์ต่ออาชีพและชีวิตในอนาคตการโคจรของดวงดาวและผลกระทบเชิงลึก ดาวเสาร์ดาวประจำตัวแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันอาทิตย์ตามปฏิทินสุริยคติไทยแต่พลังของดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณยังคงส่งผลอย่างเด่นชัดทำให้คุณมีความจริงจังรอบคอบมีวินัยและสามารถรับผิดชอบงานใหญ่ๆได้ดีคุณจะมีความอดทนสูงและมุ่งมั่นที่จะทำให้เป้าหมายที่วางไว้สำเร็จลุล่วงแม้จะต้องใช้เวลาและแรงกายแรงใจมากก็ตาม พระจันทร์ในราศีธนู การโคจรของพระจันทร์ในราศีธนูซึ่งเป็นราศีแห่งการเดินทางการศึกษาปรัชญาและความอิสระจะส่งเสริมให้จิตใจของคุณเปิดกว้างอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยลองการเดินทางเพื่อแสวงหาประสบการณ์หรือการแลกเปลี่ยนความรู้กับผู้คนต่างถิ่นจะนำพาโอกาสที่ดีมาให้คุณอาจจะรู้สึกมีแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาตนเองในด้านต่างๆโดยเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการสร้างความมั่นคงหรือความรู้เฉพาะทาง ธาตุลมผสมธาตุไฟดาวเสาร์เป็นธาตุลมและมีคุณสมบัติเย็นและมั่นคงส่วนราศีธนูเป็นธาตุไฟการรวมกันนี้จะทำให้คุณมีความสมดุลระหว่างความคิดที่เป็นระบบระเบียบการวางแผนธาตุลมกับความกระตือรือร้นและแรงบันดาลใจธาตุไฟทำให้คุณสามารถนำความคิดไปสู่การปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรมและมีประสิทธิภาพสรุปอนาคตโดยรวมของวัน สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันที่เต็มไปด้วยโอกาสในการสร้างความมั่นคงการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองคุณจะได้รับความสำเร็จจากความอดทนและวินัยของคุณเป็นวันที่ดีเยี่ยมสำหรับการ การวางแผนระยะยาวเหมาะกับการวางแผนการเงินการลงทุนการสร้างหลักฐานหรือการวางแผนอนาคตที่ต้องใช้เวลา การทำงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบการจัดการเอกสารสัญญาหรือการทำงานที่ต้องใช้ความแม่นยำจะประสบความสำเร็จดี การเรียนรู้และพัฒนาทักษะ การเข้าอบรมสัมมนาหรือการศึกษาต่อในวิชาชีพ เฉพาะทางจะให้ผลดีอย่างยิ่ง การจัดการทรัพย์สิน หากมีเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ หรือการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงจะมีแนวโน้มที่ดี การพักผ่อนอย่างมีคุณภาพ แม้จะมุ่งมั่นกับการทำงาน แต่ก็ควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อรักษาสมดุลของร่างกาย ข้อควรระวัง เนื่องจากพลังงานของดาวเสาร์ที่เน้นความจริงจัง และรอบคอบคุณอาจรู้สึกตึงเครียด หรือคิดมากเกินไปในบางเรื่องควรระมัดระวังเรื่องความกังวลใจที่ไม่จำเป็น หรือการยึดติดกับกฎระเบียบมากเกินไปการรู้จักผ่อนคลาย และมองหาแง่มุมที่ยืดหยุ่นบ้าง จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้น นอกจากนี้ควรใส่ใจสุขภาพเรื่องกระดูกข้อต่อและฟันด้วย โดยรวมแล้ววันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันที่นำพาความมั่นคงความสำเร็จ และโอกาสในการสร้างรากฐานที่ดีมาสู่ผู้ที่เกิดวันเสาร์อย่างแน่นอนครับ ขอให้คุณใช้พลังงานในวันนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และประสบความสำเร็จในทุกๆด้านครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร